สวัสดีครับคุณฮาร์ด วันนี้ครับเปิดเทอมวันแรกนะฮะ
ปิดเทอมที
วันนี้เปิดเทอมวันแรกใช่ไหมฮะ
ปิดเทอมทีอะครับ เหนื่อย
รู้สึกไงครับรู้สึกไงครับ
อยากขึ้นกลับไปนอนที่ห้องแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ ร้อน ร้อนมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ไหนครับ
โรงอาหารครับ
โรงอาหารโรงอาหารไหนครับ
นิเทศครับผม
ตอนนี้เราก็มากินข้าวกันนะครับ โรงอาหารนิเทศครับ คุณคุณฮาร์ดสั่งอะไรครับคุณฮาร์ด
กะเพราครับ
กะเพราครับ เราจะเดินเราจะเดินไปไหนกันครับ
ค่ะ เดินไปเรียนไง
เดินไปเรียน
คนที่ถ่ายไปเรียน คนที่พูดไม่ได้ไปเรียน
ไม่มีเรียนอ่า เรียนเรียนตึกไหนครับตึกฟิล์มใช่ไหม
ใช่
เจนตึกฟิล์มครับผม ถึงตึกฟิล์มนะครับถึงตึกฟิล์มแล้วครับ
มามาเรียนอีกทีก็มกราแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ตึกไหนครับ
ตึกฟิล์ม
ตึกฟิล์มนะครับตึกฟิล์มนะครับ
ไม่จริงไปได้แล้ว
ไปไปไป ไอ้เหี้ยเขาให้ถ่ายวะ
ต้องสแกนก่อน
นี่ไงสแกนแล้วไปเข้าเลย เช็คชื่อเช็คชื่อก่อนเช็คชื่อเช็คชื่อ ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องกันแล้วนะครับ
ครับผม
ความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
ตอนนี้เหรอครับ
เออ
มือสั่นครับ ไม่ได้ตื่นเต้นครับปวดขี้ครับ
เคมือสั่นนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในห้องครับ นี่บรรยากาศในห้องนะ ก็จะเงียบๆ สวัสดี
โอ้ยขอโทษ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับเจนนี่อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนเจนเองชื่ออะไรบอกเขาไปสิชื่อกิฟต์ค่ะ
ครับผม ชื่ออะไรครับ อ่าชื่อกิมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
แพรจ้า
เอฟ ซี ขาหื่นชื่ออะไร
โอ้ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปถ่ายสาวกัน
ครับผม
เบาเลย
แต่งเพศได้สามารถศัลยกรรมหน้าตาเราได้ทั้งหมดเลยเมื่อกี้เธอไปปรึกษามานี่
ฉันไม่ปรึกษามาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ งานดีครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
งานดีครับ
และตอนนี้นะคะ
งานดีเหรอ
งานดีครับเยี่ยมเลยปะ
สโมสรนักศึกษาของเรา
เยี่ยมครับ
เอา ซ้อมซ้อมซ้อมแป๊บนึงสิ
ฉันแค่อยาก รู้ ต้องเผชิญ
เอาเอาที่ชอบเลย เอาเลย ชื่อเพลง Bad Valentine โอ้โห น่าสนใจ
เอ้ย
คีย์ G ครับ โอเค อ่ะพี่แท็บคีย์ G ครับเผื่อพี่แจ๊ค
วาเลนไทน์ปีนี้จะเป็นอย่างไร หรือว่าเราเหงาและไม่มีใคร เหมือนทุกที จะมีก็เพียงในความเหงา
เรามีนักเขียนเพลงสองคนแล้ว
สองคนแล้วค่ะ
สองคนคนละสไตล์
ค่ะใช่
อ่าอันนั้นจะสไตล์แบบเขียนไขและวานิช
อ่า
เขาจะเล่าเรื่องของเขา แต่อันนี้อ่ะอันนี้เขาจะไปทางแบบแบบเอ่อเล่าเรื่องง่ายหน่อย
อ่าใช่อันนี้จะง่าย
เอาจริงนะ วันเนี้ยกูลุ้นท่อนนี้สุดเลย สี่เดือนของการที่พี่หยงไม่ได้ร้องร้อยแก้วเนี่ย อันนี้ต้องทวนไหม ไม่ทวนด้วยเหรอ พรสวรรค์เนี่ย นี่คือเวทีแรกของหลังจากโคโรนา เหมือนพี่ก็จะอธิบายยังไงนะมันต้องไงนะ ยังไงใช้ไงนะ ถือกันสั่นครับผม กันสั่นนะ นี่นะ เป็นน้องนะอ่า ไม่หนักไม่หนักเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ผมยืมนี่ด้วยดิยืมยืม ผมได้สื่อสารกับทีมคุณได้ไง สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคผมผมผมตอนนี้ผมเป็นกล้องอะไรวะเนี่ย กล้องหกโอ้ยไม่มีไม่มีประโยชน์เลยกล้องกล้องหลักคือหนึ่งสองสาม เสียหกเลยเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวคุณรันสคริปต์แทนผมก่อนเดี๋ยวผมลงไปถ่าย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เริ่มให้แล้วทุกคนช่วยกันร้องนะคะ
สามสี่
<laughs> พี่อย่ายืนข้างหนูเขิน
ไม่ใช่ เทียบคีย์ไงเทียบคีย์เออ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 อ่ะอ่ะ จ้ะ
คือกันอยู่แป๊บนึง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อีกรอบนึงแล้วกันเนาะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดคุณยิมนะครับ
ดีครับดีครับเพื่อนดีครับเพื่อนดีครับดีครับดี
อ่าแน่นอน รู้สึกไงครับรู้สึกไงครับ
ตาตาจะพัง <laughs> ตาบอดค่ะตาบอด
เฮียเลสิกกูจะพังเลยครับ
ตาบอด
ร้องเพลงคอแห้งหมดแล้วครับ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ปวดท้องปวดหมดเลยตอนเนี้ย สนุกมาก คุ้มเกินอ่ะ
รู้สึกไงครับคุณหมายรู้สึกไงครับ
สนุกมาก
รู้สึกไงครับ
สนุกมาก ฉันเห็นว่าคุณนั่งหน้าสุดเลยใช่ไหมล่ะ ผมมันนั่งแถวสามไง
เออดูไปยังไหนไปยัง ครับเพื่อน ตอนนี้เดี๋ยวดูเสร็จเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่าหิวมากตอนนี้
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เขาปรับให้ลงอย่างเดียว สวัสดีครับเพื่อน สวัสดีครับระวังระวังผีหลอกนะครับ โอ้โหระวังผีดุ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมิว
สวัสดีครับ
ก็งานจบไปแล้วก็
งานงานจบเดี๋ยว ไว้เจอกัน
อ่า
รอบหน้านะครับ
ใครชอบก็อย่าลืมอะไรครับ
กดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ด้วยเอ้ย
กดไลค์อ่าแน่นอนครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครชอบก็อย่าลืมกดรักด้วยนะครับ
อ่าวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เฮ้